ข้าพเจ้ามีความภาคภูมิใจที่จะต้องกล่าวว่าในการตามเสด็จ 15 ประเทศในครั้งนั้น นอกจากที่ไม่ตรงเวลาที่เมืองมาดริดเพราะมีเหตุสุดวิสัย พวกเราไม่เคยเสียชื่อในการล่าช้าเลย เพราะเราตรงเวลาตามหมายกำหนดการอยู่เสมอ การตรงเวลาเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในการเยือนต่างประเทศทางราชการ เป็นหนึ่งในข้อคิดที่ผู้อ่านจะได้จากพระราชนิพนธ์เรื่องความทรงจำในการตามเสด็จต่างประเทศทางราชการในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ในการที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทางราชการต่างประเทศในพุทธศักราช 2503 ถึง 2510 นับว่าห่างไกลจากคำว่าเสด็จพระราชดำเนินไปทรงพักผ่อนสำราญพระราชอิริยาบถมาก ด้วยแต่ละประเทศได้เตรียมการต้อนรับอย่างสมพระเกียรติ จัดให้ทอดพระเนตรกิจการทุกด้านให้มากที่สุด อันเป็นที่มาของพระราชนิพนธ์ที่แสดงให้เห็นถึงพระปรีชาสามารถในการใช้ภาษาที่ง่ายต่อการถ่ายทอดพระประสบการณ์ที่ได้ทอดพระเนตรในแต่ละอารยประเทศมายังผู้อ่านได้อย่างสนุกสนาน สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถยังทรงช่วยตอบคำถามแก่บุคคลสำคัญแทนพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในเรื่องต่างๆ อาทิ ข้าพเจ้าจึงบอกคนไทยทั้งมวลยังระลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสมอ ที่ทรงช่วยให้เราเป็นไทยอยู่ได้ทั้งกายและใจ รวมทั้งมีพระราชปฏิสันถานกับผู้มีชื่อเสียงในวงการฮอลลีวูดว่า การเสด็จทอดพระเนตรหนังไทยจะทำให้ผู้สร้างหนังมีกำลังใจปรับปรุงให้ดีขึ้นเรื่อยๆ พระเจ้าอยู่หัวทรงมีพระบรมราโชบายสนับสนุนอุตสาหกรรมการสร้างภาพยนตร์ ชาวฮอลลีวูดได้ฟังก็ชอบใจ เพราะเห็นใจผู้มีอาชีพเดียวกัน เมื่อเสด็จพระราชดำเนินไปทุกประเทศ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถมีความประทับพระราชหฤทัยต่อพระประมุขของแต่ละประเทศ ที่ทำให้ทรงทราบว่าหลายๆประเทศต่างมีความปรารถนาดีต่อประเทศไทย โดยพระมหากษัตริย์และพระราชินีของประเทศนั้นๆ ต่างแสดงความสนิทสนม ถวายพระเกียรติและเป็นกันเองต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเป็นอย่างมาก อาทิ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนประเทศเบลเยียม พระราชนิพนธ์ว่าทุกครั้งที่พระเจ้าอยู่หัวและข้าพเจ้าไปยุโรป ไม่ว่าจะอยู่ประเทศไหนก็ตาม พระเจ้าโบดวงมักทรงต่อโทรศัพท์มาถึงพระเจ้าอยู่หัว และชวนให้พาข้าพเจ้าไปเยี่ยมท่าน เมื่อพระเจ้าอยู่หัวทรงตกลง ท่านก็ทรงส่งเรือบินพระที่นั่งของท่าน พร้อมทั้งราชองครักษ์มารับเสด็จ ไปอยู่กับท่านฉันพี่น้อง ในการโดยเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนั้น สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงมีความสำคัญในการทำให้นานาชาติได้รู้จักประเทศไทยมากยิ่งขึ้น ในฐานะทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจอย่างเข้มแข็ง แม้จะเป็นพระราชินีที่มีพระชนมพรรษาน้อยที่สุดในโลกในขณะนั้น ทรงมีรอยพระสรวลอยู่ตลอดเวลา และทรงพระสิริโฉมงดงามเป็นที่ประทับใจแก่ทุกประเทศเป็นอย่างยิ่ง